ลุงตำรวจมาข้างหลังข้างหลังไหน กูยิ่งระแวงอยู่ กระทิงสวยจังครับด้านหลังก็บอกว่าวัววัว จับแมลงวันให้ดูหน่อยหาแต่แนวว่าวสูนี่เนาะ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะ จับแมงวัน กินหน่อยค่ะมึงมาแดกที่ฟาร์มกูเยอะมากกูทำฟาร์มแมงวัน เออ สวัสดีทุกคนครับสวัสดี user นะครับ สีผมสีผมร้านไหนลุงร้านเดียวกันกับพ่อมึงอะกูทำสีผมอะ กดแชร์ไปดิ แดก ขี้วัวโชว์ channel อะไรมันช่องนาฮี channel กด subscribe และกดกระดิ่งช่องนาฮี channel ไม่ใช่ช่องแดกขี้วัวโชว์ channel โอ้ย ลุงครับระวังวัวตกมันนะไม่มีวัวตกมันมันมีแต่หึงตัวเมีย อ่ะนี่นะครับทุเรียนนะฮะทุเรียน การแดกทุเรียนมันต้องแดกกี่ชั่วโมงตาสม ตาสมมานี่แป๊บหนึ่ง มาดมกลิ่นทุเรียนดูดิเนี่ย ตาสมเกลียดทุเรียนครับ ตาสมถ้าได้กินทุเรียนจะทำงานไม่ได้ครับคนแพ้ก็แพ้จริงๆนะฮะทุเรียนนะฮะ ลุงเม็ดทุเรียนกินเม็ดทุเรียนให้ดู เขามีเนื้อให้มึงจะไปแดกเม็ดทำไม